มาถึงจังหวัดแพร่แล้ว คิดถึงเพื่อนนี่เลย เพื่อนเอกเลย
เอกแม่กลอง
โอ้โห สิ่งที่เดินทางมานี่เลย ทีละหน่วย ล้างมือเนี่ย อืม อย่างนี้ต้องการเลย อืม เป็นไงแม่กลองเป็นไงบ้าง
ใช่เหมือนนครชัยศรีเลย
อืมได้นะ
ได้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 
รสชาติแม่กลองเป็นไง
รอก่อน อ่ะ
อืม ปัก อืม โอ้โห อร่อยมาก ลาบควายอร่อยมาก
กุญแจล็อกรถไหมคะ
ลาบควายอร่อยมาก อืมมองแล้วลูกกูมองแล้วเนาะ
อืมพ่อคิดอะไรวะ